ดีครับผมวันนี้เราอยู่กับกันใน map Car Crash Test นะครับหรือเกมจำลองการชนนั่นเองไม่รู้ผมพูดชื่อเกมถูกไหมนะ เกมผมจะ map ผมตั้งว่าจะตั้งไว้หน้าคลิปนะ โอเคตอนนี้เนี่ย โอ้โหโอ้ นั่นนะดูสภาพรถอะเดี๋ยว โอ้โห อะไรเนี่ยอะไร เดี๋ยว ผมคงเก็บมาพิการเลยวะเนี่ยโอ้โห โอเคมาแล้วไปเอาใหม่เราเลือกรถอะไรดี นี้แล้วกัน ขึ้นดิ FBI นะครับโอเคเราโอเคมาชน ต้องชนโอ้โห หลุดครับผมข้างหลังหลุดไปที่เรียบร้อย หลุดไหมวะเฮ้ยหลุดไหมหลุดแล้ว โอ้โห เละข้างหลัง ดีฟเลยครับเปิดคลิปมาคือดีฟเลย สวย ทำไมรถมันอ่อนแอจังวะเนี่ย โอ้โห <laughs> อะไรของผมวะเนี่ย66 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตอนนี้ นี่ ชึบ ชึบปัง คือดี คือผมอยากหาเพลงดีๆมันมาใส่ในแต่ ขี้เกียจ ผมจำชื่อเพลงไม่ได้นะ อยากหามาใส่แต่จำชื่อเพลงไม่ได้จริงๆอะ อะไรเนี่ยทำไมผมถูกส่งมาตรงนี้เนี่ย ผมก็ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นแบบ เบต้านะยังเบต้าอยู่มันยังไม่อะไรดีเท่าไหร่นะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ รถลอยฟ้า ถ้าผมจะออกไงวะเนี่ย ตรวจได้ไหมตรวจไม่น่าได้นะ เอาทำไงวะเนี่ย reset เหรอ นี่ผมต้อง reset ไม่เกินไวเลยเนี่ย อุ๊ยรถแขวนเครื่องล้างเลยตอนคิดมัด ไม่ออก อันนี้รถอะไรวะไม่รู้รถจิ๋วๆรถจิ๋ว เข้าไปไหนได้เนี่ย โอ้โห คือแล้วโอเค reset ก็ได้ หน้าทิ่มเลย โอ้ชักกระตุกเอ้า โคตรฮาเลย ดูหน้ามันดิ โอเคมาแล้ว ช็อตเมื่อกี้โคตรฮาเลย เดี๋ยวไอ้ไม่ โอเคไปไม่รู้จะพูดอะไรละ นะไอแอปตัดต่อผมก็จะไปหาอันอื่นดีกว่า เพราะอันที่ผมใช้อยู่คือมันยากมาก มันไม่มีอะไรเลยมันโคตรยากเลยคือมันดีตรงไม่มีลายน้ำอ่ะ คือดี แต่ผมต้องไปหาแอปอื่นๆมาใช้อ่ะ เผื่อจะดี เราเลือกรถมาดิ รถแท็กซี่ ดีครับมาขับแท็กซี่กันนะครับวันนี้ เฮ้ยทำไมผมเข้าไม่ได้วะเนี่ย ไม่เข้าไม่ได้วะ เอชเอติดโอเคได้แล้ว เอ้า เลี้ยวอะไรวะเนี่ย ชักกระตุกอยู่แล้ว <laughs> โอ้ยโคตรขำเลยโอ้โห นอนถ้าอย่างสวย สวยสง่าเอ้า เอาค้างเอ้า โอ้โห ทำไมผมถูกส่งไปตรงนั้นบ่อยจังวะ เงียบนะมันเงียบแล้วว่าไหม จะบอกนะว่าทั้งเซิร์ฟมีผมคนเดียวเนี่ยมันรู้สึกเงียบๆอ่ะ ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละ ดีฟตึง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 ผมจำชื่อเกมใช่จำชื่อเพลงไม่ได้โอ้โหเละ รถโคตรอ่อนแอเลยโอ้โห ใบนะครับข้างหน้ากระจังหน้าฝากระโปรงไปหมดเลยครับข้างหน้า โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ค้างค้างอ้าว อ้าวค้างอ้าวเร็วอ้าวเร็ว อ้าวเร็ว เละรถ FBI ดีกว่า นี่ รถฟอร์ด รุ่นอะไรไม่รู้ลืมแล้ว มันขึ้นไม่ได้วะเนี่ย เอ้ยข้างในก็ปกตินะเอ้า what โอ้โห โอ้โหระเบิดตู้มเลยโอ้โห โอ้โห อ้าว <laughs> แล้วมันแล้วหายไปเลยเอ้า อะไรวะเนี่ยโอเคโอเคผมว่าใช่ได้แหละมันเงียบมากเลยอะ เฮ้ย มีรถเพื่อนอยู่คันนึงใช่ก็ใช่เปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ว้าย ดีป่ะผมดีป่ะตอนนี้ดรีฟเลยเอาชื่อ โอ้โหดียังสวยเอ้า ประตูหลุด <laughs> ประตูหลุดเฉย เดี๋ยวต้องเข้าเดี๋ยวเข้าในนี้ว่ะ เอ้ยไม่ได้โอ้โหแต่ข้างหน้าไปแล้วนะข้างหน้าไปหมดเลยนะ แล้วก็ชนเศษซากปรักหักพังของรถเนี่ย คือรถเละ <laughs> โอ้โห มันเร็วไปอ่ะ มันขับไม่ได้ รถมันช้าเกิน เนี่ย โอ้โห อุ้ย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 หม้อน้ำแตก ควันขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ควันขึ้นแล้ว ควันขึ้นแล้ว ควันขึ้นแล้ว เงียบมากเลยครับ เงียบเหงามากเลย นั่นไง อยู่คนเดียว โอ้เล่นอยู่คนเดียวเหงาๆเนาะ